หนูก็อย่าไปบังคับน้องหลายลูก เจ้าสมุทรอย่าไปไกลไอ้สวยหลาย บ่ยอมไล่มีนามาแต่พุ่นน่ะ
ไปไกล
<laughs> เหลือโตนน้องน้องมันก็ถือกวนน้องมันก็หนี ระวังล้ม
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
<laughs> กะน้องมันก็บ่มักอ้ายอ้ายมันก็ดื้อเนาะ ไปอีกแล้วจ้า กวนแต่น้อง <laughs> น้องมันก็ไปหาแม่ตัว
อันนี้ยายจะไปผูกบุญชู เบิ่งแล้วจะให้มันไปลัดทางอีสวยไว้
อุ้มอุ้มนุ้ยไปอุ้มเลยจังได เอาแม่ลัดให้แม่ลัดให้เอานุ้ยอุ้มน้องจังไดเอาอุ้มเบิ่ง ป้าสิกะลาวไปอุ้มน้อง น้องโตใหญ่กว่าเจ้าของอีกพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปอุ้ม อุ้มบ่ได้ดอก ไปเอิ้นชูไปไปเอิ้นชูไป ชูอยู่ไสชู หยุดนะสวยหามนั่นน้อง บักหลายอย่าใกล้สวยหลายลูก นั้นพือวือผ้าว่า เจ้าสมุทรเดี๋ยวมันสิของเสือกล่มลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปไกล เห็นบ่แม่มันน่ะนะ ไอ้สวยมันบ่คือน้องบุญชูเด้ลูก โอ้สิขี่หลัง ไปไปไปหาน้องบุญชูไป สิไปใส่ บ่ต้องไปดึงเสือกเด้อล่มเด้อ เจ้าสมุทรแม่บอกว่าจังใดว่าอย่าไปใกล้
ได้
ใกล้นั่นล่ะเถียงดีคัก เล่นดีแท้ๆกับน้องมีนาเนี่ย มีนามันกับรำคาญมันกับไปหาแม่ แม่มันก็สิสาด ได้ตีเด็กน้อยอยู่เนี่ย ย่านบ่
ได้
ไปลงไป ไปหาบุญชูพุ่นน่ะ บุญชูจังบ่เฮ็ดไป โอ้ยดื้อคักจ้าอุ้มเอากับบ่ได้มีแต่ลง มีแต่อยากย่าง พาขี่รถกับบ่ขี่ พุ่นน่ะจ้าล้มเด้อล้มเด้อค่อยๆย่าง มื้อนี้ก็เอางัวมาล่ามกับยายคือเก่าจ้ะ อันนั้นก็แม่กับลูก 7 โมงเช้าแดดฮ้อนฮ้อนจ้า ฮ้อนไวคัก ตี 5 ครึ่งนี่ก็เริ่มแจ้งแล้วจ้ะ ฮ้อนคัก ค่อยๆ ค่อยๆ ย่าง เดี๋ยวก็ล้ม แต่ก่อนยังให้อุ้มให้ขี่หลังเด้จ้า เดี๋ยวนี้เป็นบ่ค่อยอยากให้อุ้ม มีแต่สิย่าง เอา ไปใกล้น้องเด้อนั่นน่ะ
ครับ ครับ ยายกลับมา
เดี๋ยวแม่ผูกแล้วแล้วแม่เอาน้องไว้ หนูสิย่างไปเอารถ เอาไปนำก็ให้อีก ย่างดีๆ เด้อ ล้มเด้อ อย่าไปจับเชือกนำยายนะ ล้มนะ บัดนี้ก็สิย่างไปเอารถละจ้า ให้ยายเอาบักหลาน้อยไว้ เจ้าสมุทรบ๊ายบาย FC ก่อนลูก บ๊ายบายครับ สวัสดีครับก่อน ยิ้มหล่อก่อน มายิ้มหล่อให้ FC เบิ่งก่อน โอ้ย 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 ยิ้มหล่อก่อน ยิ้มหล่อก่อนครับ ยิ้มหล่อก่อน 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 บ่เอาเลยจ้า นั่นละจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า